เช็คฝนตกรายจังหวัด สิบ วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ สองถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารที่ สอง ธันวาคม ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกไม่มีฝนตกนะครับ ภาคใต้จะมีฝนตกได้เล็กน้อยบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันพุธที่ สาม ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำจากพายุโคโตะกำลังเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับ ก็จะทำให้ภาคเหนือ ภาคกลางไม่มีฝนตกครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรีและตราด ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดสระบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี ภาคตะวันออกจะมีฝนตกทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับ ส่วนภาคใต้มีฝนตกบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม ยังคงได้รับอิทธิพลจากพายุโคโตะนะครับ โดยภาคเหนือจะมีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ภาคกลางมีฝนตกทุกจังหวัดนะครับ ส่วนมากจะมีฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนัก ทางตอนล่างของภาคนะครับ ตั้งแต่จังหวัดนนทบุรีลงไปนะครับ ภาคตะวันออกมีฝนตกทุกจังหวัดครับ จะเป็นฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณอ่าวไทยก็จะทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับ วันเสาร์ที่หกธันวาคม ภาคเหนือ มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ด ภาคกลางภาคตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกเล็กน้อยไปจนถึงฝนตกหนัก บางแห่งทุกจังหวัดนะครับส่วนมากที่จะมีฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักนะครับ บริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส วันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคม ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัดครับส่วนมากที่จะมีฝนตกปานกลางนะครับบริเวณจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช และจังหวัดพัทลุง วันจันทร์ที่แปดธันวาคม ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดนครราชสีมา ภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีนนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐม ราชบุรีและกาญจนบุรี ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดนะครับ วันอังคารที่เก้าธันวาคม ภาคเหนือยังคงมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านตากสุโขทัยกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีฝนตกครับรวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับไม่มีฝนตก ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส วันพุธที่ สิบ ธันวาคม ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ โดยจะมีกระแสลมพัดผ่านมาทางภาคอีสานของประเทศไทยนะครับ ทำให้มีฝนตกบริเวณจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ภาคกลางภาคตะวันออกไม่มีฝนตกนะครับ ภาคใต้มีฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสุดท้ายนะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ภาคเหนือไม่มีฝนตกนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะมีฝนตกบริเวณจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ภาคกลางนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดสระบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ราชบุรี ภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งทุกจังหวัดครับ ภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส